สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับหูฟังรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือตัว Galaxy Buds สาม เอ็กซ์ วี นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ สามารถใส่ใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ และยังมาพร้อมกับนะครับเสียงอันทรงพลังนะครับ เบสแน่นนะครับ อย่างเวลาเราดูหนังฟังเพลงหรือดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของอรรถรสในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ เอ เอ็น ซี นะครับระระดับเดียวกันนะครับกับ Galaxy Buds สาม Pro รุ่นพี่เลยทีเดียวนะครับ และยังสามารถใช้งานนะครับร่วมกับตัว เอ ไอ Gemini นะครับ รวมไปถึงตัว เอ ไอ ช่วยแปลภาษานะครับ Interpreter ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ ดูหนังฟังเพลงใช้งานต่อเนื่องยาวนานเนี่ย แปดจุดห้า ชั่วโมงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อพร้อมสมาร์ทโฟนนะครับ รับส่วนลดเลยเลยนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า ก็พบกันนะครับที่เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ